HORO BRIEF สรุปดวง สิบ นาทีกับอาจารย์หมู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมฤตยู มูนวอล์ก
Moonwalk คือถอยหลังนะคะ มันกำลังหม่นองศา พักหม่นองศามฤตยูถอยหลังมันส่งผลยังไงกับแต่ละลัคนาราศี
อืม
ครั้งนี้เราต้องมารู้กันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เขาหม่นตั้งแต่ สิบสี่ กันยาไปจนถึง หนึ่ง ธันวา แล้วเขาจะย้ายราศีแล้ว
อืม
ตอนย้ายเดี๋ยวเราค่อยมาฟังกันอีกทีว่าย้ายปุ๊บชีวิตเปลี่ยนอย่างไร แต่ตอนนี้ถอยหลังน่ากลัวนะ ลองฟังกัน
ค่ะ ไปเข้าเนื้อหาเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆ
ลัคนาราศี
กันค่ะ
โอ้โดนแย่งพูด
โอเค เพราะเอาจริงๆไม่ได้บอกนางไว้ว่าจะพูดของลัคนาอะไร โอเค สวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมชาวกันทั้งหลายนะคะ วันนี้มากับ energy ที่เต็มเปี่ยม
แต่ว่าหวัดไม่ดีนะคะอาจารย์ เป็นหวัดแล้วมันคัดจมูก
เริ่ม energy ไม่ค่อยดีละ เริ่ม drop ลงมาละ เริ่ม drop ลงมาละจากมุกหนึ่งมุกของเขาตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ย โอเค ใคร energy ไม่ดีบอกนะคะ เดี๋ยวให้เขาอะจัด สูบฉีดเอ้ย สูบฉีด
สูบฉี่
สูบฉีดมุกลงไปเรื่อยๆ โอเค
สูบฉี่สูบฉี่
ชูชีชูชี โอเค เพราะว่าชาวกันจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าชาวกันน่ะช่วงเดือนกันยาต้องเพิ่ม energy ซะเยอะหน่อย เพราะว่าดาวหลายดวง ดาวประจำดวงของเขาและดาวหลายดวงของเขาว่ามันไปตกวินาศ
อืม
มันอาจจะเหนื่อยๆ มันอาจจะเพลียๆมันอาจจะมีเรื่องเซ็งๆ
เซ็งเซ็ง
มีเรื่องแย่ๆเข้ามาให้ manage และจัดการ
ค่ะ
นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นไร เพราะว่าข่าวดีของคุณในช่วงเดือนตุลากำลังมาแล้ว
อืม
อืม แต่ก่อนที่จะไปถึงตอนเดือนตุลา เรามาคุยว่าเราต้องเตรียมพร้อมยังไงกับการที่ดาวมฤตยู
Moonwalk
ถูกต้องดีมาก ออกเสียงตัวเคชัดเจน นี่จบจากที่ไหนมา
<laughs>
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวมฤตยูเดินถอยหลังแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน
ค่ะ กัน
มฤตยูเดินถอยหลัง สิบสี่ กันยายิงยาวไปถึง หนึ่ง ธันวา และเขาจะเข้าไปอยู่ที่เรือนมรณะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์มุกอยากจะบอกทุกคนก็คือ
ค่ะ
ตัวมฤตยูตอนนี้มันอยู่ภพสุภะนะคะ และทีนี้อยู่ภพสุภะจริงๆแล้วอะราศีกันน่ะได้รับผลกระทบจากการที่มฤตยูอะยกย้ายอะน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้เวลาที่เขาว่าเดินถอยหลังแล้วเขาจะไปอยู่ในภพมรณะสิ่งแรกที่ระวังก็คือว่าเรื่องของ การทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนนะคะ
อืม
สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาติต่างแดนตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีการพลิกโผ ผิดเปลี่ยนไป ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ฉับพลันหรือกระทันหันในบางเรื่องนะคะ
อืม
เรื่องที่บางเรื่องอาจจะไม่ตรงตามที่ดีลไว้ อันเนี้ยให้ให้ให้ระมัดระวัง
ค่ะ
นะคะ เรื่องที่สองคือการเตรียมพร้อมในเรื่องของสุขภาพ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูกำลังจะย้ายเข้าไปหนึ่งธันวาเข้าไปในภพมรณะ ยังไงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อืม
พอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรารู้ตั้งแต่ในวันนี้ว่ามฤตยูจะเข้าสุขภาพเรานะตั้งแต่หนึ่งธันวายิงยาวไปถึงมีนาเลย
ค่ะ
เราต้องทำยังไง บอกกันไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้เลย เตรียมพร้อม ใครที่ยืดเส้นได้ยืดเส้นเตรียมพร้อม ใครที่โยคะได้โยคะเตรียมพร้อม ใครที่มีความเครียดผ่อนคลายความเครียดยืดคอยืดอกยืดไหล่ยืดเอว คือทำให้แบบร่างกายเรา fit and firm เวลาที่มันเกิดอาการที่สุขภาพไม่ดีขึ้นมา มัน heal เร็ว นึกออกไหมคะ เพราะเวลาดาวโยกย้ายอะไรหลายอย่างมันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่เกิดขึ้นอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราเตรียมพร้อมมันมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าเกิดเตรียมพร้อมดีรับรองว่าทุกอย่างมัน heal เร็ว
ค่ะ
พอดาวย้ายออกอาการคงค้างมันต่ำมันเหลือน้อย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเตรียมพร้อมไว้ในเรื่องอีกเรื่องนึงคือสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ สุขภาพในด้านไหน <coughs> หลักๆนะคะ ภาพรวมๆเลย เกี่ยวกับช่องท้องมดลูก
เอายาอมไหมคะ
ยาอมต้องเข้าแล้วแหละ กระแห้มขนาดนี้ถ้ายาอมไม่เข้านี่ไม่รู้จะจะยังไงละ
<laughs>
<coughs> นะคะ ทีนี้ ในเรื่องของพวกช่องท้องในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ อันเนี้ยก็มีโอกาสเป็นเยอะนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า จริงๆแล้วอ่ะก็จะมีโอกาสเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อช่องท้องระบบสืบพันธุ์นะตั้งแต่ช่วงนี้เลยช่วงที่เขาย้ายเลย เพราะว่าดาวอังคารก็ตอนนี้ก็มาเจอกับดาวมฤตยูด้วยเหมือนกัน
อืม
ในช่วงภพสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูแลตัวเองนิดนึง
ค่ะ
และอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของมฤตยูย้ายในภพสุภะของคุณชาวกัน คือข่าวที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยก็ต้องดูแลกันดีๆ
อืม
นะ
อืม
ก็มีโอกาสก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้าง
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้ามาถึงช่วงตุลา บอกเลยอย่างที่บอกว่าตุลาของชาวกันอ่ะ เป็นข่าวดี
อืม
นะคะ ข่าวดี ข่าวดียังไงรู้ไหมชาม
ยังไงคะ
ดาวประจำตัวของคุณจากที่อยู่ในภพวินาศนะคะ มันได้กลับมาทับคุณและเป็นเกษตร
อืม
เออ ตั้งแต่สามตุลา และเขาจะเริ่มเดินดีไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ดาวพฤหัสที่เป็นดาวของคู่ของคุณ หุ้นส่วนของคุณ กลับมาเดินปกติช่วงปลายตุลา
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะ ต่อมามีอะไรที่ดีอีก งานของคุณนะคะ การงานของคุณที่เป็นในเรื่องของดาวพุธ ก็มาทับตัวเป็นเกษตรงานก็มั่นคง เอาง่ายๆไม่ว่าวาสนาการงาน หุ้นส่วน คู่ครอง โอ้มันแบบมันมั่นคงเหลือเกิน
อื
มันมั่นคงเหลือเกิน
ม มาเต็ม
มาเต็มมากนะคะ มาเต็มมาก แล้วอีกหนึ่งเรื่องก็คือ เรื่องของพวกบุตรบริวาร
ค่ะ
บุตรบริวารเนี่ย ดาวเกต ไปทับอยู่ตรงนั้นตั้งแต่สิงหายิงยาวมาจนถึง สี่ ตุลา ต้นตุลา ยังวอนขอเทพเจ้าได้อยู่
อ่า
อันนี้ต้องบอกก่อน
<laughs>
มันเหมือนแบบ ใครที่มีเรื่องเรื่องดวงบริวารไม่ค่อยดีอะถ้าวอนขอปุ๊บอะมันจะได้ผล มันจะเห็นผล แต่ช่วงตุลาคุณมีเวลาแค่ปริ่มปริ่มเลยนะ ปริ่มปริ่ม
อืม
นะ และดาวเกตก็จะย้ายไปภพพันธุละ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสัญญิงสัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนตุลาใครที่มีความพยายามหรือต้องการอะไรอย่างกล้าหาญอย่างแน่วแน่ คุณขอพร คุณมู คุณทำพิธีอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีแนะนำ เดี๋ยวจะมีแนะนำ มันได้ผลดี
ค่ะ
เอาเรื่องเลขก่อนดีชามพลอย
การเงินเลยละกันค่ะหน้าเงินอยู่
ถ้า นะ โอเค
<laughs>
เขาหมายถึงชาวพวกคุณนะ ชาวกันนะ เขาไม่ได้หมายถึงตัวเขาเองหมายถึงตัวคุณ โอเคสำหรับชาวกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินบอกก่อน การเงินเนี่ยเป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์อะเข้ามาทับตัวของคุณเลยในภพของเอ่อในภพตนุก็คือราศีกัน เดี๋ยวจะมีขึ้นนะ ดวงดาวให้เห็นนะ ดาวศุกร์ก็คือเลขหกนะคะ เลขหกเนี่ยเขาจะย้ายมาประมาณ ยี่สิบเจ็ด กันยา ยิงยาวไปเลยตอนช่วงตุลา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินทับเงินเข้าแน่ๆนึกออกปะ
อืม
แล้วเขามาเจอคู่ที่ดี
อืม
ศุกร์พุธเป็นคู่ที่ดีต่อกัน เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามันเป็นคู่อะไร คู่แห่งประชาสัมพันธ์ คู่แห่งเมตตามหานิยม
อืม
คู่แห่งการ present ที่ดี คู่แห่ง marketing ที่ทำให้รุ่งเรือง เพราะฉะนั้นใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ marketing ใครที่ทำ branding ใครที่ พี อาร์ ใครที่ประชาสัมพันธ์ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสาร
ค่ะ
การสื่อสาร
ค่ะ
การเงิน
อ่า
แบบเนี้ย เกี่ยวกับการเงินก็ใช่นะคะ
ค่ะ
การคิดระบบการเงินนะ พวกเนี้ยเงินเข้าหมดเลย
อืม
อ่ะ เป็นช่วงที่เงินเข้าหมดเลย แต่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  ดาวศุกร์อะดันเป็นนิด นิดคืออะไร
ต่ำต้อยด้วยค่ะ
สุดยอด
อืม
ใช่
น้อยนิด
น้อยนิดกระจิตเรด
อ่า
คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เยอะเท่าที่ควรอ่ะคือเงินที่เข้ามันเข้านะแต่มันไม่เยอะเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการแก้อยู่สองอย่างอย่างแรกคุณอาจจะมีการทำโปรโมชั่นหรือการมี mark up และทำโปรโมชั่น
อืม เป็นช่วงเวลาคิดวางแผนด้วย
เพราะมันเป็นเรื่องของการทำ marketing ถูกปะวางแผนถูกปะ
อ่า ใช่
คุณอาจจะมีในเรื่องของ strategy อะไรบางอย่างที่ทำให้สินค้าพรีเมียมของคุณเนี่ยนะมันดูราคาถูกแต่มันก็ยังได้กำไรมันก็คือสมเหตุสมผลในการค้าขาย
อ่า อืม
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณกินการตลาดมาก
ค่ะ
รับรองว่าคุณจะทำแล้วมันจะสำเร็จนะคะตัวคุณเองจะทำได้สำเร็จอ่าอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวดาวอาทิตย์อ่ะจะย้ายไปอยู่ในภพกระดุมพระในช่วงของวันที่สิบแปดตุลานะคะแปลว่าตั้งแต่สิบแปดตุลาปลายเดือนอ่ะตื่นเช้าเท่าไหร่ยิ่งหาเงินได้เร็วเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ อื
เรียกว่าเวลาของคุณเป็นเงินเป็นทองเลยทีเดียว
ม ตีหนึ่งนี่
ตีหนึ่งก็ยังหาเงินได้อยู่เอ้ยจริงๆมันตลกมากพิสูจน์มาแล้วในช่วงดาวอาทิตย์ที่อยู่นำหน้าดวงชะตาคุณแบบนี้นะบอกเลยว่าแม้กระทั่งตีหนึ่งคุณก็หาเงินได้เออ
<laughs> อืม หาเงินได้ สุดยอด
<laughs> นี่การเล่นมุกไงไม่ได้ประโยชน์หรอกนะเพราะเป็นเรื่องจริงชาวกัน
เอ้ยไม่ได้เล่นมุกจาน
อันนี้จริงจัง
ไม่มีเพื่อนที่เขาทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาตื่น
อืม อ่ะ
เขาตื่นตีหนึ่งแต่ต่างประเทศเช้าเขาก็หาเงินเขามาได้
นี่แหละอันนี้เลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้เล่นมุกนี่สาระ
เป็นคนมีสาระวันนี้เป็นคนมีสาระอ่ะเราให้เขาหนึ่งครั้งอ่ะ
อ่า
อ่ะเรื่องอะไรต่อไปดีชาม
อ๋อ งานแล้วกันค่ะ
ถ้าใน point ของงานเราต้องบอกกันอย่างนี้ก่อนว่าในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะเป็นดาวพุธ
ค่ะ
ดาวพุธเป็นเกษตรมีความมั่นคงการงานจากเดือนกันยาที่มันสุดยอดที่จะวุ่นวายเพราะมันตกวินาศเนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้มันมาเข้าทับคุณแล้วมันมาเจอคู่ที่ดีทั้งคู่ของดาวอาทิตย์และคู่ของดาวศุกร์
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยรับรองว่าคุณได้โปรเจกต์ดีลต่างๆที่คุณทำไว้มันวุ่นวายยุ่งเหยิงแต่เดือนกันยารับรองว่ามันสำลิดผลมันเห็นผลมันเห็นอะไรชัดเจนมันเห็น direction ที่ถูกต้องเดือนตุลานี้แหละเพราะฉะนั้นเดือนตุลาเป็นเดือนของคุณนะชาวกัน
อืมอืม
อืมต้องพูดอย่างนี้เลย
เพราะมันเป๊ะมัน perfect
มันพ่วงมันเป๊ะมัน perfect แล้วมันก็คืองานของคุณมันได้รายได้มาจาก marketing การค้าขาย
อ่า
พี อาร์ ไงเพราะฉะนั้นกลุ่มทุกอย่างที่อยู่ตรงพวกนั้นน่ะถ้ามันโดนกับคุณนะเกี่ยวกับต่างชาติเกี่ยวอะไรเงี้ยมันได้หมด
<laughs> อ
มันสำเร็จหืมด
ม
นะคะเกี่ยวกับการเจรจาแบบการเงินอย่างเงี้ยบัญชงบัญชีก็ยังได้อยู่คู่เลยเพราะว่าเรื่องเนี้ยรอ
ค่ะ
ชาวกันก็รอ
อ่า
เออ จริงๆแล้วดาวดาวคู่ของชาวกันอ่ะมันสวยนะ แต่ทำไมบางคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีบุญแต่กำบังพอพื้นดวงอ่ะมันขัดฉันเหลือเกิน จะมาจะมาก็หลุดจะมีจะมีก็
อืม
ไปจะอะไรเงี้ย
อันนี้คือแล้วแต่พื้นดวงเลย
มันแล้วแต่พื้นดวงด้วยแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าดาวจรมันเอื้อมากในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ ดาวพฤหัสเดินดีค่ะ
อ่า
ปรบมืออ่า ดาวพฤหัสเดินดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าดาวพฤหัสเริ่มเดินดีตั้งแต่ประมาณแบบกลางๆไปปลายเดือนตุลานะคะดาวพฤหัสยังไงเขาเป็นเกษตรอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเดินดีหรือเดินไม่ดีต้องพูดอย่างนี้ว่าสำหรับชาวกันเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ตามมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่ละหรือถ้าไม่มีหรือเขาเรียกว่าอย่างเช่นคนมีคู่หรือคนแต่งงานแล้วนะคะก็จะอยู่อย่างเงี้ยด้วยกันอยู่กันนิ่งๆอยู่กันสบายๆไม่ขัดนะไม่ขัดแย้งแต่ไม่สวีทวีวี
ค่ะ
ในช่วงดาวพฤหัสเดินไม่ดีอ่ะเข้าใจปะ
อยู่เหมือนเพื่อน อ๋อ
ช่วงแต่ช่วงแบบกรกฎาแบบเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงเดือนอย่างนั้นนะมันก็จะแบบนอยๆเซ็งๆกันหน่อยแต่ก็คืออยู่ในพื้นฐานความเข้าใจพอพฤหัสเขาก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้ขัดกันเยอะขนาดนั้นแต่ตั้งแต่ตุลาเนี่ยแหละเป็นต้นไปขอสักปลายๆนะคะ คือจะเริ่มดีแล้ว
อืม
นึกออกไหมแล้วแถมในช่วงนั้นน่ะตุลาดาวจรของชาวเอ่อของชาวกันเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นจตุสไดเดี๋ยวจะขึ้นดาวให้ได้จตุสไดเป็นเสาสี่เสาขึ้นมาถึงตัวด้วยเป็นจตุสไดแบบถึงตัวเป็นตนุจตุสไดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราดาวที่มันถึงตัวทั้งหมดอ่ะเป็นดาวที่เกื้อหนุนทั้งหมดเกื้อหนุนกับเรื่องอะไรบ้างเกื้อหนุนกับเรื่องงานเรื่องคู่ เรื่อง ที่ดินหลักแหล่งที่ทำงานและความพยายาม
อ๋อ
พอดาวเกตก็มาช่วยอีกคือราศีกันช่วงตุลาคือปังมากแม่อันนี้บอกเลยเพราะฉะนั้นนะคะ
อืมอืม
บอก
กอบโกย
กอบโกยใช่ความรักหุ้นส่วน partner คือช่วยเกื้อหนุนคุณมากนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือคู่ของคุณสำหรับคนที่ไม่มีคู่
ค่ะ
มีโอกาสมากที่ตอนนี้จะได้คู่ที่ดี คู่ที่แบบเสริมกับเสริมกันน่ะคู่สร้างคู่สม
คู่บุญ
คู่บุญคู่บารมีอะไรพวกเนี้ยจะมานะคะคู่กรรมจะเริ่มถอยห่างคุณออกไป
อืม ค่ะ อืม
มันก็จะเป็นเรื่องที่แบบ เหมาะเจาะอ่ะเออเราก็
อ่า มีแต่คนดีๆมาให้เลือกอ่า
ใช่เราก็ลุ้น ลุ้นมากนะคะให้กับคุณชาวกันว่าจะต้องเจอสิ่งที่ดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานก็ปังคู่ก็ดี อ่า partner ก็ได้
อืม
เอาอะไรอีกล่ะ
สุขภาพไงอาจารย์
อ๋อสุขภาพอย่างที่บอกนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ดวงคุณจะยังโอเคอยู่แต่ว่าในระบบมดลูกในระบบสืบพันธุ์และหัวใจและระบบเลือด ยังคงต้องเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะคะยิงยาวไปเลยนะ
ค่ะ
ยิงยาวไปคือ ในช่วงกันยาสุขภาพของชาวกันอาจจะกระท่อนกระแท่นต้องพูดงี้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นความปวดหัวปวดใจนะ เพราะมันปวดใจเหลือเกิน
อืม
มันมีเรื่องปวดหัวเข้ามามากมาย <laughs> คนที่ยังคงแบบมีสติ
<laughs>
handle จัดการได้มันก็โอเครอดนะ
อืม
คนที่ไม่มีสติก็อาจจะต้องหาอะไรที่มายึดเหนี่ยวกันนิดนึงนะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย แต่ช่วงเดือนเนี้ยหลายๆอย่างเริ่มดีขึ้น ร่างกายคุณเริ่มจะดีขึ้น กระพงกระเพาะ ช่องท้อง ช่องปาก เรื่องของแบบระบบภายใน ระบบน้ำในร่างกาย เริ่มสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
แต่ในระบบสืบพันธุ์ ในระบบหัวใจ ในระบบเลือด คุณยังต้องดูแลอยู่อย่างต่อเนื่อง เข้าใจป่ะ
อืมค่ะ
แล้วให้ระมัดระวังให้ดูแลสุขภาพดีๆ ฝืนๆนิดนึง เพราะดาวมฤตยูถอยหลังเข้ามรณะ
อืม
อ่า มันเป็นแบบนั้นนะคะ อ่า
แสดงว่าตุลาเนี่ยสุขภาพของชาวกันเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
จริงๆใส่ใจไปยาวๆเลย
อืม
ยาวๆ
ยาวๆยาวๆ
ยาวๆค่ะ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
อืม ไม่มีอะไรนะเป็นห่วง
เติมเลยค่ะอาจารย์ ดีก็มาก็ดียิ่งขึ้นอีก
อ่าถูกต้อง ข้อแรกเลยนะคะ สำหรับคนหลายๆคน
อ่า
ช้อนส้อมจานชามถ้วยโหโถโอชามเนี่ย
ตะกงตะเกียบ
ตะกงตะเกียบเนี่ย เข้ามาแบบฉันขอเป็นตะเกียบฉันขอไม่ได้เขาถามมาเหลือเกินว่า
<laughs>
เฮ้ยบางทีใส่แหวนนะมันอาจจะยากนิดนึง ช่วยเอาอย่างอื่นได้ไหม อย่างเช่นเสื้อผงเสื้อผ้าผ้าผ่อนอะไรเงี้ย
อืม
เออ เราก็เลยต้องมีแบบนี้ก่อนว่าสำหรับตอนนี้นะคะ อยากจะบอกอย่างนี้ว่าให้ทุกคนลองใส่จูน เขาเรียกว่าจูนพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
และจูนดวงกันนิดนึง ให้ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าตามวัน
ตามวันก็คือวันอาทิตย์สีแดง
แดง
วันจันทร์
สีเหลือง
เหลือง อังคารชมพู
ชมพู
พุธ
เขียวเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใส่จูนแบบนี้ไปก่อนสองอาทิตย์นะคะ
เขียว <laughs> ค่ะ
พอมาใส่จูนได้แล้วปุ๊บมันจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องๆว่าเฮ้ยมันมีอะไรในความเป็นจริงแล้วมันมีอะไรดีๆขึ้นมาจริงๆนะ ในทนทุกคนเนี่ยจะมีสีที่เวลาดูตามทักษะมันจะมีสีที่ไม่ได้แมทช์หรือเป็นสีกาลกินีของคนนั้นๆนึกออกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเริ่มต้นสองอาทิตย์ขอใส่ตามวันก่อนแล้วคุณจะรู้เลยว่าวันที่คุณใส่เสื้อสีอะไรอ่ะที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม
หรือคุณใส่เสื้อสีอะไรแล้วมันดีแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นไปอ่ะจะมาบอกว่าวันที่คนที่ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะไม่ดีหรือดียังไง
อืม
นึกออกปะเออเอาเป็นแบบนี้ละกัน
หลังจากนั้นก็คือจะเหมือนจะบอกว่าปรับ
ใช่จะมีการจูนจะมีการปรับต่อเพราะฉะนั้นรับรองว่าเตรียมตัวเขาเรียกว่าใส่เสื้อตามวันก่อนนะคะเตรียมตัวเฮงเตรียมตัวปังต่อไป
สีอะไรให้เข้ากับแต่ละวันเลยอ่า ค่ะ
นะต่อมาคือการทาสีเล็บเพราะใครที่เป็นแฟนคลับ HORO BRIEF จะรู้ว่าสีเล็บเนี่ยเราจะบอกตลอด
ค่ะ
สีอะไรดีนะคะสำหรับชาวกันอย่างที่บอกเลยนะคะชาวกันตอนนี้กำลังจะมีดาวพุธดาวศุกร์มาทับตัวแล้วมันเป็นดาวที่ดีและรวมไปถึงดาวพฤหัสนะคะจริงๆมองว่าทาสีฟ้าข้อแรกนะคะสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีส้มนะคะหรือสีเหลืองอันเนี้ยจะเสริมคุณมากๆ
อืม ค่ะ สลับไปเลยได้ไหมอาจารย์ ทุกสี
ได้
อ่า
อันนี้พูดจริง
อืม
ได้อยากสลับสลับ อยากเร่งตัวไหนให้ทาสีนั้นแล้วทำ cat eye ที่เล็บนั้นนิ้วนั้น
อืม
นะคะอยากเร่งเรื่องอะไรจัดไปแบบนั้นเลยอยากเล่นเรื่องเร่งเรื่องหุ้นส่วน
ค่ะ
partner คู่ครองความรักให้ทาสีเหลืองสีส้ม อ่าแล้วก็เร่งโดยการที่
อืม
ทำเป็น cat eye
ค่ะ
อ่า
ว้าว
ว้าวรับรองว่าดีนะคะใครอยากเร่งเรื่องของ marketing คู่แบบ marketing การขายการ พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยให้เป็นสีฟ้าสีเขียวซะนะ
ค่ะ
สีชมพูก็ทำได้สำหรับเดือนนี้จัดไป
อืม
นะคะอ๋อแถมในเรื่องของการงานนิดนึงนะคะพอดีว่าเพิ่งเห็นว่าดาวอังคารนะมันถอยหลังช่วงเดือนตุลาเพราะฉะนั้นนะคะงานบางอย่างอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเหมือนเราติดต่อประสานงานไปอย่างเงี้ยบางทีอ่ะเจ้าเก่าๆอาจกลับมาเจ้าใหม่ๆอาจหลุด มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าสลับปรับเปลี่ยนคาดเคลื่อนอะไรกันนิดนึง
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมกันเล็กน้อยนะคะอย่าไปคาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม แต่ก็เสริมงานได้
ใช่แต่ถ้าเกิดใครอยากเสริมงานก็จัดไปเลยใช่ฟ้าเขียวที่เล็บนะคะ
ฟ้าเขียว ที่เล็บ อ่า ค่ะ
ค่ะ
แล้วแหวนนะคะอาจารย์บางคนก็อยากใส่แหวนชอบ
แหวน อ่าถ้าบางคนอยากใส่แหวนชอบนะคะชอบใส่แหวนบอกก่อนเลยว่าสำหรับเอ่อณตอนนี้มองแบบนี้นะคะว่าในเมื่อดาวพฤหัสคุณเดินสวยเนาะจริงๆอยากให้ใส่แหวนนพเก้านะคะ
แถมหน่อย นิ้วก้อยข้างขวานะคะ อันเนี้ยจะเสริมได้ดีมาก เสริมเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วนให้มั่นคง ให้เขา support เรานะคะ ส่วนแหวนนะคะ นพเก้าเนี่ย ต้องเป็นนพเก้าจริงๆแท้ๆเลยนะคะ ต้องเรียงเป็นนพเก้านะคะ ไม่ใช่แฟนซีนะคะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าแฟนซีมันจะไม่ได้ให้พลังได้มากขนาดนพเก้าที่จริงๆนะคะ ก่อนสั่งมาใช้นะคะ ต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนนะคะ ว่านพเก้าแท้อย่างไร เรียงอย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็จะมีร้านนะคะ Ritually ค่ะ ร้านนี้นะคะ จะเป็นอาจารย์มุกนะคะ จะช่วยคัดพลอย คัดสีที่ถูกต้อง ที่ให้พลังที่ต้องอย่างแท้จริงนะคะ ไว้ให้ เราก็จะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้นะคะ ด้านล่างของจอเลยนะคะ ก็สามารถแอดไปคุยกันได้ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ก็อุดหนุนกันไปได้เลยค่ะ คุยตรงกันเลยนะคะ ยังไงสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมนะคะไปแก้ดวงเสริมดวงแก้เคล็ดกันติดตามกันไปรับรองว่าได้ผล
ใช่เลยค่ะ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรนะคะ อยากได้อะไรนะคะ คอมเมนต์นะคะ สามารถแอดไลน์ YouTube Facebook Instagram
ใช่ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะว่าการดูดวงครั้งนี้เนี่ยเป็นภาพรวมเท่านั้นค่ะอยากรู้เฉพาะเจาะจงส่วนบุคคลก็สอบถามมาได้
ค่ะ ไปละค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ